ของโจทย์และโจทย์ก็จะถามว่า อันเนี้ย เวลาขนคนน่ะหักหน้าที่จ่ายหรือไม่ สอง รถที่มีอยู่เนี่ยรถตู้เนี่ยรถโดยสารเขาเนี่ย
ค่าเสื่อมยังไง
คิดค่าเสื่อมราคายังไง สามจะต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่สี่ถ้าเกิดจดภาษีมูลค่าเพิ่มแวตที่เกิดขึ้นกับรถสองคันเนี้ยใช้ได้หรือไม่
ใช้ได้หมดเลย
และทำยังไง
ใช้ได้หมดเลยถ้าเป็นไอ้เนี่ยถ้าจด
เนี่ยคือข้อหนึ่งสอบตกกันเพียบเลยค่ะ
เหมือนกับไอ้นี่หรือเปล่ามนตรีไหมคะเหมือนกับมนตรีทรานสปอร์ตปะ
มนตรีที่สนามบินมนป่ะ
มนตรีทรานสปอร์ตที่ขน ที่รับจ้างใช่ไหมคะคล้ายๆกันไหม
เธอก็ไปให้ ใช้เอามนที่เธอเข้าไปอ่ะชื่อมนอะไรผมไม่รู้มนตรีหรือมนอะไร
มนทรานสปอร์ตเฉยๆในเครือมน น่าจะ
ไม่แต่ว่าที่ตอนเนี้ยที่มันชื่อมนตรีทรานสปอร์ตที่เขาเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเขาจดแบบเหมือนกันที่รับจ้างขนคน
ก็อย่างนี้ค่ะ ข้อสอบมันคืออย่างเงี้ย
แล้วมน
จะออกผสมมา ก็ช่างเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดถึงมนนะคะพูดถึงข้อสอบก่อน ก็คือว่า เดี๋ยวจะตั้งสติก่อน
ผมไม่มาแล้ว
คืออันเนี้ยมันกำลังพูดว่าหนึ่งคือเขาบอกเขาไม่ได้ไปจดกับกรมการขนส่งคราวนี้เขาขนคนเนี่ยจากโรงแรมไปส่งที่สนามบิน ไปส่งเฉยๆส่งแค่นั้นแล้วก็มารับคนใหม่ที่โรงแรมแล้วก็ไปส่งอย่างนี้ อยู่อย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำ คำถามเนี้ยคือคำถามข้อที่หนึ่งว่าต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มไหม
เสีย
เสียไหมคะ
เสีย
สอง ยังไม่เฉลยนะคะ
เจี๊ยบเธอเขียนข้อก่อนดิแล้วเธอจะได้ข้อสรุป อย่างนี้เธอมาพูดลอยๆมันจับต้องไม่ได้เฮ้ยอ้าวแล้วไปลบทำไมอ่ะ
อ่ะ
หรือเปล่า
ผมไม่ได้มาลบตรงนี้
ให้บริการขนส่งแต่ภายในสนามบินไม่ได้จดทะเบียนกรมขนส่ง
เธอต้องเขียนโจทย์ก่อน เธอต้องเขียนโจทย์ขึ้นมาถามเขาแล้วเขาจะได้ตอบได้ทะเลาะกันได้
อันนี้ อะไรนะ
เฮ้ยคุณจะให้ทะเลาะเลยเหรอ
ขนส่ง 1% อะไรบริการ 3% มีอะไร
ค่าเช่า
ค่าเช่า 5% อันนี้คือหลัก อ่ะ เฮ้ย ไหนเขียนโจทย์ว่าไงมาบอกดิ ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งต้องจดมูลค่าเพิ่มไหม
จดแบบไหม
อ่า
อ่ะข้อสอง
สองหักณที่จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์
ค่า ค่าเสื่อมคิดยังไง
หักณที่จ่าย
เท่าไหร่
ค่าเสื่อมคิดยังไง
สาม
ค่าเสื่อมลดสองประเภทนี้นะที่เขาถามนะ
ใช่ใช่ค่าเสื่อม
ค่าเสื่อม
เขาจะให้ราคามาด้วย แล้วก็ภาษีซื้อ ที่เกิดจากการ
อ๋อ
ที
ที่ซื้อรถ
่เกิดจากค่าใช้จ่ายไม่ใช่อ่ะที่เกิด กับรถสองคันนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่า ใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวเนื่องอ่ะ
ค่าน้ำมันค่าซ่อมแซมค่าเบี้ยประกันภัยเขาบอกว่าแวตที่เกิดขึ้นเนี่ย ใช้ได้ไหม
อืมมีอีกไหม
มีประมาณนี้แหละค่ะอาจารย์แค่นี้ ให้อธิบาย
อย่างละ5 คะแนน
เนี่ยข้อหนึ่ง
อย่างละคะแนน
จดแวตหักกับที่จ่ายนะหัก3%ค่าเสื่อมเกิดสองประเภท
จดแวตไหม
ก็หัก
อันนี้ต้องดูว่าเป็นไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะ
จดไหมคะ เนี่ยโจทย์นี่อยู่ตรงนี้
แค่นี้เอง
ค่าเสื่อมหัก
แล้วมี
ภาษี
แต่ตอนสอบมันจะให้ราคารถ
รายการ
เกิดจาก
ตู้มา
ไม่มันจะให้ราคามาอาจารย์ก็ให้ราคาเลยค่ะ
รถสองประเภท
1.2 ล้าน
ภาษีซื้อ
อันนี้อ่ะ 1.2 ล้านนี้1.5 ล้าน
ภาษีซื้อเกิดจากสองประเภทก็ต้องมาเคลม ไม่รู้ถูกเปล่า
รวมแบบ
ไม่แล้วเอาภาษีมารวมได้ไง เอาแหวนมารวมอ่ะ
ไม่ด้วยเหรอ
แหวนมารวมเขามีข้อนี้เลย
อ๋อโอเคเพราะแหวนเราคุยเคยคุยกันเรื่องแต่ภาษีกันได้ที่คนละ เรื่องค่าเสื่อมราคาแล้ว
เนี่ยเขาบอกว่า
1.2 ล้านนี่รวมแวตไหมคะ
ภาษีซื้อที่เกิดจากรถสองประเภทนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกค่าน้ำมันเนี่ยนะคะ ค่าซ่อมแซม เนี่ย ใช้ได้ไหมภาษีซื้อให้อธิบาย ไอเนี่ยที่เดี๋ยวบอกว่ายังไม่เคยอ้างมาตราเลยอะ
กำลัง
ไม่เคยมีเห็นไหมว่าจะอ้างจะต้องอ้างใช่ไหม
ไม่เธออาจจะทำข้ออื่นได้
ไปเฉลยเถอะ
คะ
เฉลย
เฉลยดีกว่า
หรือไม่มีเฉลยเนี่ย
มันมีในข้อหารือไม่ใช่เหรอ
ขนคนจากโรงแรมไปสนามบิน
ไปสนามบินใช่
ไม่ได้จดทะเบียนกรมขนส่ง
ไม่จดทะเบียน
จดแวตไหมหมายถึงธุรกิจนี้จดแวตหรือเปล่าอ่ะ
โรงแรม
ต้องจดแวตไหม เขาให้บริการแค่ขนนะขับรถเฉยๆใช่ป่ะไอ้ธุรกิจของเขาเนี่ย
เขาบอกรายได้เกิน1.8 ล้านด้วยมั้ง
เออถ้าเกินมันน่าจะจดน่ะ
รายได้ รายได้เกิน1.8 ล้าน
มันต้องเอารายได้เข้ามาเกี่ยว
รายได้เกิน1.8 ล้านด้วย
ทิ้ง
1.8 ล้านนี่จากอะไรอ่ะ
ขน
จาก
ขน
คนโดย
บริการขนคน
อย่างเดียว
ขนคนโดยสาร
อย่างเดียวเหรอ
ขนคนอย่างเดียวนะ
งั้นเอาลูกค้าจากสนามบินไปรับเนี่ยคิดค่าขนส่งด้วยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
คิดจากลูกค้าเหรอคะค่าบริการ
คิดค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้จดเป็นแบบ
อย่างนี้ก็ต้องจดแวต
จดแบบไปจดแล้ว
แล้วก็หักหน้าที่จ่าย
เนี่ยค่ะไม่
เป็นบริการ
ได้จด
ไปโดยบริการ3%
เขาเขียนข้อนี้มาเลยทุกคนก็จะงงกับจุดจุดนี้
อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอ่ะ
ไม่ได้จดขนส่ง
เฮ้ยมันเป็นจุดที่เกี่ยวที่ผกผันเลยค่ะที่ทำให้สอบตกหรือไม่เนี่ยแหละคือจุด
ไม่ได้ไปจดทะเบียน
เหรอ
นี้
อ่ะก็พี่เขาบอกมันไม่เกี่ยวกับเขาเขาไม่เขามองลึกไงว่าสำหรับฉันมันไม่ยาก
อ๋อ
<laughs> อย่างเงี้ย
เออเป็นไปได้
คนอื่นอาจจะสับสนนะแต่สำหรับฉันมันไม่ใช่ไง
เนี่ย
มันมี
เจ๊เคยงงกับจุดจุดนี้แหละนานมาก
เพราะว่า เพราะว่าถ้ารายได้เกิน1.8
ว่า
ล้านมันก็น่าจะจดแวตแล้วก็ ถ้าอย่างนี้ ถือว่าเป็นการบริการ3%แล้วรถตู้สองคันเนี่ย
ผมว่า ขนส่งนะ
สามารถเอามาหัก ค่าเสื่อมได้หมดทั้งคู่อะ ภาษีซื้อต้องมาใช้ได้เพราะว่ามันเป็นบริการ ตีแบบนี้นะไม่รู้ถูกเปล่า
คือเดี๋ยวก่อนโอเค คือเราวิเคราะห์ได้ไหมฮะว่าไอ้ธุรกิจที่เขาเนี่ยเขาให้ขนเนี่ย มันเป็นธุรกิจอะไรก่อนไหม
บริการ
มันบริการหรือขนดูยังไงฮะว่ามันเป็นบริการ
บริการ
ว่ามันขนส่ง
ก็
ไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ไงก็บริการขนคนจาก
ไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ว่าจะเป็นบริการหรือขนส่งมันก็คือบริการนะคะ
มันบริการแต่ว่าขึ้นอยู่กับ311ถูกไหม
คือสรรพากรเขาแยกมาจริงๆมันก็คือบริการนั่นแหละแต่เราต้องไปให้คำจำกัดความของคำเนี้ยของสรรพากร
อ๋อขนส่งมันไม่ได้ให้สิทธิ์กับ มันยังเป็นรถของเราอยู่ไง
คนมีคนขับด้วยไหมถ้ามีคนขับด้วยก็
อันนี้มันงานบริการเพราะมันของคนของเราไง
ของเรา
ของเราเราไม่ได้ให้สิทธิ์ในรถเขาไปเช่า
คืออย่างนี้นะคะเอาเรื่องแรก
อ่า
เฉลยเลยจดแวตไหม
อ่า
เออจดแวตไหมผมอยากรู้
โจทย์
เดี๋ยวเธอต้องเท้าความก่อนว่าแวตมันไอ้ธุรกิจขนส่งมันอยู่ในแวตไหมก่อน
ธุรกิจขนส่งได้รับยกเว้นไม่ต้องจดแวต
ได้รับยกเว้น
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เนี่ยบริการ
แม้รายได้เกิน1.8 ล้านแต่ธุรกิจขนส่งเนี่ยไม่ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มเพราะได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม
แล้วรู้ได้ไงมันขนส่ง
อ้าวก็นี่เขาบอกก็ขนคน
งั้นเธอขยายความหน่อยได้ว่าอะไรที่เรียกว่าขนส่ง
คราวนี้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์แล้วโจทย์เนี้ยมันไม่ใช่ขนส่ง
แล้วก็ต้อง
ก็ต้องจดแวต
อืม
เนี่ยประเด็นมันมีอยู่สองอย่างเนี่ยเราต้องไปวิเคราะห์แล้วว่ามันคือขนส่งหรือเปล่า หรือมันไม่ใช่ขนส่ง
ไม่ได้จดทะเบียนกับกรมขนส่ง
ก็
นี่เจ๊ถึงบอกว่าประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย
เขาไม่ไง ไม่ได้จดทะเบียนกับกรมขนส่งอ่ะ
ก็พี่ก็มองว่ามันไม่ได้จดทะเบียนมันก็ไม่ใช่ขนส่งอยู่แล้ว
ถ้าไม่จดก็ต้องถือเป็นบริการ ใช่ไหม
คนก็เลยสอบตกกันเยอะค่ะเพราะคิดแบบนี้แหละ
อ่า
ขนส่งสรุปเป็นขนส่ง
เพราะมันคือขนส่งของสรรพากรสรรพากรไม่สนใจเลยว่าจะไปจดทะเบียนหรือไม่จด
เออมันเป็นเรื่องของคุณ
อ๋อให้
เรื่องของคุณ
แต่ขนส่งของเราของสรรพากรคือคุณต้องเข้าความจำกัดความแค่นั้นคุณจะไปจดกับใครไม่เราไม่สนใจกับสรรพากรนะ
สรรพากรสนใจแค่ว่าขนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง ส่งแค่นี้
แค่ขนอย่างเดียว
แค่ขนอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นพ่วง ขนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไม่สนใจว่าจะไปจดกับกรมการขนส่งหรือเปล่า
เรียกว่าขนส่ง
อืม
แล้วสมมติถ้า ขนต้นไม้จากจุดเนี้ยไปอีกจุดหนึ่ง
อืม
อันนี้ขนส่งมาครับ
ก็ขนส่งเหมือน
ขนส่ง
แล้วถ้า
กันค่ะ
ของแค่ของย้ายเฉย
เอา แล้วคนเอาคนเนี่ยยกต้นไม้ลงมาจาก
แล้วคนนะของใคร
ของเขาเขาจัดให้
ของเขานี่
ของคนที่ขับรถเนี่ย
ของบริ
คนที่จ้างเรา
ไม่ใช่ของเราอะครับคนที่รับจ้าง
ไม่ใช่ของเดี๋ยวนะ เจี๊ยบเป็นผู้ขับรถ
อ่า
และเจี๊ยบเป็นบริษัทขนส่ง
อืม
อ่า
แล้วคนที่ขนต้นไม้เนี่ยคือของเจี๊ยบหรือของใคร
ของเจียม
ต้อง
ขนต้นไม้ลง
ไม่ใช่ละอย่างเงี้ยไม่ใช่ทำมากกว่าขนละเพราะไปยก
ต้องบริการ
เออยกด้วย
ต้นไม้เขาด้วย
กลายเป็นบริการเลย
บริการ
คุณ
ผมต้องไปยกต้นไม้ลงเอง
คุณธนาต้องยกต้นไม้ลงเองเจี๊ยบขับรถไปส่งเนี่ยเอายกเองคุณธนะยกลง
เออ
เนี่ยขนส่ง
เอง
นั่นจะเรียกว่าขนส่งคือแค่ขนอย่างเดียว
ขนอย่างเดียว อ๋อนี่คือคนมันเดินลงมาเองนะ
ขอเน้นเลยนะขนอย่างเดียวถึงจะเรียกว่าขนส่งของย้ายจุดอย่างเดียวเราไม่มีการยกให้
ถ้าอุ้มลง
ถ้าบริการคือมีอย่างอื่นพ่วงด้วย
บริการ
อ่าถ้านอกจากของย้ายเนี่ยก็กลายเป็นบริการไป
อืม
มีอย่างอื่นพ่วงด้วยเช่นจัดเรียงของยกของขึ้นยกของลงแพ็ค
แพ็ค อ่า
อย่างที่คุณธนาบอกอะยกให้ด้วยเนี่ยถือว่าขนส่งไหมไม่เรียกละเรียกบริการละ
อ่ะ บริษัทลูกค้าเจี๊ยบเนี่ย ขนไปลงท่าเรือไม่พอแพ็คของให้ลูกค้าใส่กล่องด้วยให้บริการแพ็คด้วยนะ
ถือว่า
ถือเป็นบริการเลยทันที แม้ไอ้ค่าระยะทางที่ไปขนเนี่ยเขาบอกไม่ใช่ขนส่งคือบริการ
อืม ไม่สนใจคน
มีบริการอื่นพ่วงด้วยเนี่ยเรียกบริการ
อืม
แต่ถ้าเกิดเช่า เราจะต้องครอบครองมันทั้งหมดเลย จะทำอะไรกับรถคันนั้นก็ได้ จะสมมติว่าเป็นการเช่ารถอย่างเงี้ยค่ะเราครอบครองรถคันนั้นอยากขับไปไหนก็ได้เรียกเช่า ไม่ใช่แค่จุดนี้ไปจุดนี้ไม่ใช่ละ
ถ้าเช่ารถไปพัทยามีคนขับอันนี้
ไม่สนใจคนขับ
เออเนี่ยประเด็นมันมีคนขับให้ด้วยอะไรเงี้ยมันจะเป็นอะไรเนี่ย
เออไม่สนใจคนขับถ้าโจทย์บอกมาว่ามีคนขับด้วยนะ
แต่ อืม
ไม่สนใจคนขับเลย
แต่บอกว่าอยากแวะปั๊มตรงนี้อยากแวะของฝากตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้
ขับตามคำสั่งเราแล้วเราสามารถครอบครองรถคันนั้นได้เลย
ถือว่า เออ
นั่นคือบริการ
อันนั้นก็กลายเป็นเช่า
เช่า
อ๋อ
นี่คือเข้าข่ายเช่าเนี่ย
อะไรนะคะ
เนี่ยค่ะข้อเนี้ย
ถ้าแวะปั๊ม
เดี๋ยวครับ
แวะปั๊มแวะซื้อของฝากได้
จะขับไปไหนก็ได้คือเช่าเป็นวันนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก็แวะปั๊มแวะซื้อของฝากแล้วนี่ถือเป็นอะไรนะ
ก็พูดมันน่าจะ
เป็นค่าเช่า
ก็คือบริการ
ไม่ค่ะดูการครอบครองรถ
แยก ผมว่ามันต้องแยกเยอะเนี่ยพูดเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ให้เราดูการครอบครอง ถ้าเราได้ครอบครองรถคันนั้นเนี่ยเหมือนที่เจี๊ยบเช่าบ้านแล้วเจี๊ยบได้ครอบครองบ้านหลังเนี้ย
ใช้สิทธิ์ควบคุมได้หมด
ถ้าเจ้าของบ้านจะเดินเข้ามาต้องขออนุญาตเจี๊ยบนะคุณไม่มีสิทธิ์เข้ามา
แล้วถ้าผมเป็นคนที่ปล่อยให้
เรียกการเช่า
ปล่อยเช่าให้คุณเจี๊ยบอะครับ ผมเป็นคนที่ปล่อยเช่าให้คุณเจี๊ยบผมจะเดินเข้าบ้านคุณเจี๊ยบ
อืม ไม่ได้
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 ไม่ได้อะผิดกฎหมายเลยทันที
อ่าครับ
อืม
ใช่
ผมมีกุญแจ
ไม่ได้ไม่ได้
ผมมีกุญแจนะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ถือว่าบุกรุกเลยค่ะ
ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย
เหรอ
ถือว่าบุกรุกเลย
อืม
เนี่ยคือการเช่าคือการได้ครอบครองเพราะนั้นรถก็เหมือนกันคือการได้ครอบครอง จะไปทำอะไรกับมันก็ได้
อ่ะแล้วผมโทรไปบริษัทคุณแล้วผมยึด
ที่ไหนก็ได้
เช่ารถมาแต่เอาคนขับมาด้วย
อืม
ไม่สนใจคนขับเลยค่ะอาจารย์
เนี่ยอย่างมนตรีอ่ะมนตรีทรานสปอร์ตอ่ะ
<laughs>
เนี่ย
บริการ
เวียงงอ่ะเพราะว่าเราเช่ารถเขามา
อืมจริง
เรื่องอะไร เขามีรถหลายประเภทรถตู้รถอะไรเงี้ย
อืม
นี่เรา เรียกเขามารับเราไปส่งอย่างเงี้ย
อันเนี้ยหนูเคยทำ